ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเปา TWS นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมของ Garena Free Fire นะครับผมอ่านะครับก็หลังจากที่ผมนะครับได้ห่างหายจากการทำคลิปเกม Free Fire ไปประมาณสองสัปดาห์เลยนะครับผมเนื่องจากว่าติดภารกิจนะครับผมเลยที่ไม่สามารถที่จะเข้ามาทำการรีวิวหรือว่า cast ได้นะครับผมในส่วนของกิจกรรมใหม่เนาะแต่วันนี้นะครับผมผมมีเวลาแล้วนะครับผมผมก็จะเข้ามาทำการรีวิวนะครับในส่วนของกิจกรรมใหม่ประจำสัปดาห์กันดีกว่านะครับผมซึ่ง สัปดาห์นี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นสัปดาห์แห่งความรักแล้วนะครับผมมาคือวันวาเลนไทน์นั่นแหละนะครับผมที่กำลังมาคืนแล้วนะครับอีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้แล้วนะครับผมมาในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เนาะนะครับผมก็เป็นวันที่คู่รักหลายๆคนนะครับผมก็จะไปเดทไปดินเนอร์กันไปกินข้าวนอกบ้านกันนะครับผมมานะครับโอเคครับผมก็เรามาเข้าเรื่องเรากันเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเสียเวลาไปกับเรื่องนอกไปนะครับนอกประเด็น โอเคครับก็ในคลิปนี้นะครับผมผมก็จะมารีวิวนะครับที่ผมตั้งเป้าคือว่าผมจะมาทำการรีวิวนะครับผมอยู่ที่ประมาณนะครับสองกิจกรรมด้วยกันนะครับมาอยู่ที่ประมาณสองกิจกรรมด้วยกันในคลิปนี้นะครับผมเราจะรีวิวสองกิจกรรมแต่ถ้าหากเวลาเหลือเพียงพอนะครับผมเราก็จะมารีวิวกิจกรรมที่สามด้วยแต่ถ้าหากเวลาเราไม่พอนะครับผมก็จะรีวิวแค่สองกิจกรรมนะครับ สำหรับกิจกรรมแรกเลยนะครับผมก็คือกิจกรรมนี้เลยนะครับผมกิจกรรมของปิ้งย่างนะครับมาแล้วครับผมมานะครับ กิจกรรมนี้นะครับผมคือแค่ให้เรานะครับผมเข้ามาทำการเติมเกมนะครับให้ครบนะครับผมตามที่กำหนดนะครับผมมาเติมเกมไม่ครบตามที่กำหนดนะครับคือสองร้อยเก้าสิบเก้า diamond นะครับผมเติมสองร้อยเก้าสิบเก้า diamond ครับ ค่าหารนะครับคิดเป็นเงินนะครับอยู่ที่ประมาณนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับเติมเกมประมาณร้อยหนึ่ง นะครับผมเติมเกมแค่ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับผมก็สามารถรับได้แล้วนะครับผมในส่วนของค่าปิ้งย่างนะครับในส่วนของระยะเวลากิจกรรมนี้ก็ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับไปจนถึงวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เลยนะครับผมระยะเวลากิจกรรมอยู่ที่ประมาณสามวันนะครับ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามอ๋อสิบสี่วันนะครับระยะเวลากิจกรรมประมาณสี่วันนะครับตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดจนถึงวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เลยนะครับสำหรับลักษณะค่าฮานะครับผมภายในนะครับจะเป็นประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราเข้าให้ดูกันนะครับ เผื่อว่าบางคนนะครับยังไม่เห็นนะครับว่าค่านะครับจะมีลักษณะเป็นยังไงนะครับผมก็ให้คุณนะครับมาคลิกที่ปฏิทินนะครับ คลิกที่กิจกรรมครับผมแล้วก็เลื่อนลงมานะครับผมก็หาคำว่าปิ้งย่างมาแล้วนะครับอยู่หัวข้อที่สามนะครับอันนี้เลย นะครับผมแล้วก็ลักษณะค่านะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับนี่นะครับมาเปิดเตาปิ้งย่างนะครับบาร์บีคิวนะครับผมนี่โหไหม้เลย ไหม้เลยครับเดี๋ยวให้ดูมาอีกรอบนึงนะ นะครับเผื่อว่าเมื่อกี้เห็นไม่ชัดนะครับผมนี่ครับกองที่มานะครับก็จะเดินมานะครับแล้วก็เปิดฝาเอามาแล้วก็ไหม้เลยนะครับปิ้งย่างมาแล้วครับกับว่ามันก็เป็นค่าปิ้งย่างที่แบบว่าเน่าแล้วจากกำไหม้นั่นแหละนะครับผมก็คือกินคนที่กินได้ก็กินได้คนที่กินไม่ได้ก็คือกินไม่ได้แค่นั้นแหละไม่มีอะไรนะครับก็คือว่าไปหนึ่งค่าที่ผมว่าดูดีนะสวยดีนะครับผมแล้วก็ รู้สึกงงกับคำถามด้วยนะครับผมเมื่อกี้นี้ครับเอ๊ะมาไหม้กันไหนอ่ะก็ปิดฝานั่นแหละนะครับผมก็คือว่าไปอีกหนึ่งค่า ที่ ได้ฟรีนะครับค่านี้ได้ฟรีครับแค่เราเติมเกมไม่ครบสองร้อยเก้าสิบเก้า diamond หรือว่าประมาณหนึ่งร้อยบาทอย่างที่บอกไปเลยนะครับผมก็ถ้าใครใช้ Android นะครับผมหรือว่าใช้ iPhone หรือว่าจะใช้แบบ Huawei อะไรราคาก็จะต่างกันออกไปนะครับผมก็ว่าอยู่ในเรทราคาใกล้เคียงกันคือประมาณหนึ่งร้อยบาทนี่แหละนะครับผมอาจจะถูกกว่าหรือแพงกว่านิดนึงจะภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับผมประมาณนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยเนาะในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับผมกิจกรรมของปิ้งย่างมาแล้วนะครับ ฝากไปด้วยนะครับโอเคครับผมสำหรับกิจกรรมถัดไปกันเลยดีกว่านะครับผมเราไปกิจกรรมถัดไปเลยนะครับเดี๋ยวเราจะรีวิวกิจกรรมไปเรื่อยๆนะครับผมมานะครับสำหรับกิจกรรมถัดไปเลยนะครับผมก็คือกิจกรรมนี้ครับกิจกรรมขอเปิดผนึกนะครับ ดาบต้องคำสาปนั่นเองนะครับผมนี่นะครับกิจกรรมนี้เลยนี่ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมเปิดผนึกดาบต้องคำสาปคือยังไงครับกิจกรรมนี้นะครับผมก็คือว่าแค่ให้เรานะครับผมเข้ามาทำการสุ่มนะครับอ่านะครับเข้ามาทำการสุ่มนะครับซึ่งจะมีในการสุ่มอยู่สองแบบด้วยกันนะครับคือแบบที่หนึ่งคือหนึ่งคันครับแบบที่สองคือสิบคันนะครับซึ่ง ก่อนที่เราจะเข้ามาสุ่มเราก็มาเรียนรู้รายละเอียดกิจกรรมก่อนเนาะนะครับก็คือกิจกรรมนี้นะครับผมจะมีระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์เลยนะครับผมระยะเวลากิจกรรมประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับแล้วก็กิจกรรมนี้คือให้เรานะครับผมมาเปิดเพื่อรับรางวัลนะอย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับจะมีวิธีการเปิดอยู่สองแบบด้วยกันแบบหนึ่งครั้งกับสิบครั้งนะครับและถ้าหากนะครับเปิดครบจำนวนที่กำหนดแล้วนะครับผมก็จะการันตีนะครับ ได้รับรางวัลใหญ่นะครับผมเมื่อเราได้รับรางวัลใหญ่แล้วนะครับเปิดกลับไปอีกคือจำนวนที่กำหนดนะครับผมก็จะเข้าสู่ช่วง Fever Time นั่นเองนะครับผมมานะครับในช่วงระยะเวลา Fever Time นะครับผมจะเปิดโดยใช้สิทธิ์ลดราคาตามที่ได้รับจนกว่าเวลาจะหมดนั่นเองนะครับผมมาคือเราจะสามารถ สุ่มนะครับในราคาที่ถูกลงนั่นแหละนะครับผมคือ Fever Time เนาะนะครับ นี่ครับสำหรับของรางวัลทั้งหมดเลยนะครับผมนี่ครับเรามาดูได้เลยนะครับในหน้าเพิ่มเติมนะครับของรางวัลทั้งหมดก็จะมีก็การของรางวัลเล็กนะครับไปจนถึงของรางวัลใหญ่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ skin แฟชั่นที่เป็นของรางวัลใหญ่นะครับมี skin airboard อ๋อไม่ใช่ airboard นี่ skin คาตานะขออภัยนะครับ skin รถจิ๊บนะครับอันนี้น่าจะเป็น skin กระเป๋าไหม skin กระเป๋านะครับ skin กอดศพครับผม อันนี้คูปอง Diamond Royale นะครับ นี่คือกล่องสุ่ม skin ปืนนะครับอ่าก็จะมีของรางวัลใหญ่นะครับ แล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆการลำดับเป็นของรางวัลเล็กลงเรื่อยๆเล็กลงเรื่อยๆ นี่เห็นไหมครับ ก็ถือว่ามีของรางวัลอยู่หลากหลายเกรดด้วยกันเลยนะนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวผมจะลองเข้ามาสุ่มดูแล้วกันนะครับผมประมาณสิบรอบไปเลยครับสองร้อยเจ็ดสิบเก้า diamond นะครับเดี๋ยวผมจะมากดสุ่มดูนะครับสิบรอบ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถ้าผมกดสุ่มแล้วสิบรอบนะครับผมจะได้รับรางวัลใหญ่หรือเปล่านะครับอ่านะครับจัดไปครับสิบรอบครับสองร้อยเจ็ดสิบเก้า diamond นี่ครับอ่านะครับผมก็สุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับของรางวัลที่ได้นะครับผมก็อย่างที่เห็นกันเลยนะครับประมาณนี้เลยนะครับ มีคูปอง Diamond Royale นะครับผมมานะครับกดสุ่ม skin ปืนนะครับแค่คูปอง Diamond Royale ก็ตีไปอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ diamond กดสุ่ม skin ปืนก็ตีไปหนึ่งร้อยยี่สิบ diamond กันเลยนะครับคือสองร้อยสี่สิบ diamond แล้วเพราะว่าหนึ่งใบนะครับมีค่ากับหกสิบ diamond เนี่ยนะครับนี่ผมได้มาสี่ใบก็สองร้อยสี่สิบ diamond แล้ว นะครับก็ถือว่าคุ้มแล้วล่ะ นะครับผมนี่ครับนะนะครับต่อไปนะครับผมคือเขาให้เรานะครับมาเปิดอีกสิบเอ็ดครั้งนะครับผมเพื่อรับนะครับผมในส่วนของ skin คากานะนะใช่ไหม หรือว่าไม่ใช่ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะกดสุ่มอีกสักสิบรอบแล้วกันนะครับมาดูกันครับอีกสิบรอบครับ นี่กดสุ่มแล้วเฮ้ย เฮ้ย คุ้มอยู่นะ คุ้มอยู่นะครับคุ้มอยู่นะดูนะครับนี่ของที่ผมได้ทั้งหมดเลยนะคุ้มอยู่นะ เข้ามาคือบอกว่าคุ้มครับนี่ครับผมได้รับ skin แล้วนะครับเป็น skin น่าจะเป็น skin กระเป๋าไหมกระเป๋ามากี้แดนแล้วก็น่าจะเป็น skin กอศพด้วยโอ้คุ้มแล้วนะ โอ้คุ้มมากเลยนะครับสองร้อยเจ็ดสิบเก้า diamond รอบนี้คุ้มมากนะ นี่ครับของรางวัลที่ผมได้ทั้งหมดเลยนะครับนี่ครับ มี skin กระเป๋าด้วย skin กอศพด้วยแต่ส่วนรอบแรกนี้ก็คุ้มแล้วได้คูปอง Diamond Royale มานะครับแล้วก็อยากได้รับ skin สัตว์เลี้ยงด้วยได้ซ้ำมานะครับสำหรับของรางวัลที่ซ้ำนะครับผมก็จะแลกเปลี่ยนไปโทเค็นโดยอัตโนมัติให้เราเลยนะครับไปหนึ่งครั้งเพื่อรับน้องคากานะนะครับยี่สิบเก้า diamond จัดไปครับ อ่าโอเคครับผมรอบนี้นะครับผมได้รับ skin คากานะมาแล้วนะครับนี่สวยมากเป็น skin ดาบคากานะได้มาใหม่แล้ว นะครับของเราว่าจะส่งเข้าที่กันกันโดยอัตโนมัติให้เราเลยนะครับขับไปนะครับผมก็คือให้เรานะครับ เปิดอีกสิบครั้งนะครับผมเพื่อรับนะครับเป็นโบนัสนะครับพิเศษนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะถ้าเราเปิดอีกสิบรอบนะครับรอบนี้เรารอบแรกรอบนี้นะครับสิบรอบนี้เราจะจ่ายเต็มก่อนและหลังจากนั้นนะครับเราจะได้รับส่วนลดนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเป็นระยะเวลาสามสิบนาที นะครับ ก็ ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาทำการสุ่มนะครับก็สามารถสุ่มได้เลย นะครับผมก็อย่างที่บอกไปเลยนะครับในการสุ่มนะครับหนึ่งรอบนะครับเสียนะครับยี่สิบเก้า diamond นะครับแล้วก็ในการสุ่มสิบรอบนะครับคุณจะเสียสองร้อยเจ็ดสิบเก้า diamond นะครับผมมานะครับโอเคครับผมไปก่อนกันเลยนะครับผมในส่วนของกิจกรรมขับไปกันเลยดีกว่านะครับวันนี้ผมว่างยาวเลยนะครับเราก็มารีวิวยาวๆไปครับมาครับไปต่อกันเลยนะครับผมในส่วนของกิจกรรมขับไปเลยนะครับกิจกรรมขับไปที่ผมจะมารีวิวนะครับผมในคลิปนี้ นะครับผมก็จะขอเป็นกิจกรรมสุดท้ายแล้วในคลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมประกอบไปเรื่อยๆแน่นอนนะครับเราอยู่ครบบ่อยๆเพราะหลังจากนี้ผมน่าจะมีเวลาว่างมากขึ้นแล้วนะครับหลังจากที่ผมได้เคลียร์สสารงานหลายๆอย่างไปเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับกิจกรรมเลยนะครับผมกิจกรรมถัดไปนะครับผมที่ผมจะมารีวิวในคลิปนี้นะครับอยู่ไหนเอ่ยนะครับ อยู่ไหนเอ่ยแป๊บหนึ่งนะคือกิจกรรมของการ กลับมาอีกครั้งแหละนะครับนี่ครับอยู่ไหนหาไม่เจอ สักครู่นะครับหาไม่เจอจริงๆนะเนี่ยกิจกรรมหายไปง่ายในเนี่ย กิจกรรมหายไปเฉยเลยครับสักครู่นะครับ อ่านะครับรอสักครู่นะครับ อยู่ไหนเอ่ยกิจกรรมนี้ผมจะมารีวิวนะครับ ขออภัยนะครับหาก็อ่าเจอแล้วครับผมนี่ครับ สำหรับกิจกรรมถัดไปซึ่งเป็นกิจกรรมสุดท้ายแล้วนะครับผมคือกิจกรรมนี้ครับ กิจกรรมของการกลับมาอีกครั้งนะครับผมมานะครับ ของซูบอสซี่นะครับสเก็ตบอยนั่นเองนะครับผมนี่ครับ skin นี้อีกนั่นเองนะครับที่กลับมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับเห็นไหมครับ สวยอยู่นะ อ่าสวยอยู่เลยนะครับผมก็ ในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับผมก็จะเข้ามาในรูปแบบของตู้สุ่มแปดทีนะครับหรือว่าตู้สุ่มการันตีนั่นเองนะครับผมมาก็อื่นเลยนะครับก็เช่นเคยอย่างที่เราคุ้นเคยกันเลยนะให้เราเลือกของรางวัลที่เราไม่อยากได้สองชิ้นออกไปก่อนนะครับ นี่ผมไม่อยากได้ในส่วนของกล่องสุ่ม skin ปืนแล้วก็ไม่อยากได้ในส่วนของอันนี้แล้วกัน โอเคนะครับสองอย่างออกไปเมื่อเรากดยืนยันแล้วเราจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อีกในอนาคตแล้วนะครับคือกดแล้วกดเลย นะครับ ยืนยันครับ อ่านะครับซึ่งในการสุ่มรอบแรกนะครับผมเราจะเสียเก้า diamond นะครับ สำหรับระยะเวลาของกิจกรรมนี้นะครับผมก็ก็ไก่วันที่เท่าไหร่นะ อ่านะครับก็ไก่วันที่เก้านะวันที่เก้ากุมภาพันธ์จนถึงวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์เลยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะสำหรับใครที่แบบว่าลืมในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับว่าเวลามันมีถึงวันไหนถึงวันไหนนะครับก็เก้าถึงวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นะครับ ซึ่งในการสุ่มหนึ่งรอบนะครับก็จะเสียมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในการเสียเพชรนะครับเก้า diamond สี่สิบเก้า เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองเก้าเก้า สามเก้าเก้าเนาะก็คือจะเสียมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวเราจะมาสุ่มให้ดูสักรอบสองรอบแล้วกันนะครับขำๆไปนะครับรอบแรกครับเก้า diamond อ่านี่ผมก็สุ่มแล้วนะครับเก้า diamond อ่านะครับรอบแรกก็ได้มาแล้วนะครับเป็นกอดดวงปีนะครับนี่อย่างที่เห็นเลยนะครับเป็นกอดดวงปีมานะครับโอเคครับผมก็ ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับผมกิจกรรมของการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของซูบอสซี่สเก็ตบอยนะครับผมก็ใครที่อยากจะสุ่มก็สามารถที่จะเข้ามาสุ่มได้นะครับในคลิปนี้ผมได้มารีวิวถึงสามกิจกรรมด้วยกันเลยนะครับผมจากเวลาที่ผมมีนะครับคือกิจกรรมแรกที่ผมมารีวิวก็คือกิจกรรมนี้นะครับใช่ไหมเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะครับอยู่ไหนเอ่ย อ่านะครับปิ้งย่างมาแล้วเนาะคือกิจกรรมแรกนะครับ กิจกรรมที่สองคือกิจกรรมของการเปิดผนึกนะครับผมต้องคำสาปนะครับ คือกิจกรรมนี้ที่ผมได้มารีวิวเป็นกิจกรรมที่สองเนาะแล้วก็กิจกรรมที่สามคือกิจกรรมนี้นะครับ ผมการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของชุด Bossy Skate Boy นะครับผมก็เอาเป็นว่าค่ะเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กันด้วยใครเข้ามาใหม่ฝากกด subscribe ด้วยเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ